สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเด้อครับเด้อครับ ก็สิได้ไปขอตัวเลขนำ เซียนนอนนาล่ะครับ สำหรับเซียนนอนนางวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าเด้อครับเด้อครับแปดหนึ่งเข้ามาเต็มๆแล้วครับก็คือสิเห็นนำกันเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเน้นตัวย้ำเพิ่นว่าบ่มีมีตัวเดียว ครับเอาไปเลยครับเพิ่นว่าเนาะครับเนาะครับสำสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ ว่ามาเอาเลยเพิ่นเอาไว้เถียงนาเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาไว้เถียงนาเพิ่นครับ ก็สิได้ย่างเขาไปเอาล่ะครับบาดนี้ครับ เนาะครับเนาะครับเถียงนาเพิ่นก็อยู่บ่ไกลล่ะครับ ก็ย่างไปเอาครับได้ขี่รถมาจอดไว้ปากทางหมดแล้วครับมันเป็นคูห้วยเนาะครับเนาะมันมาบ่ได้ครับ สำหรับตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับ ครับผู้ใดมักก็จัดจัดเด้อครับเด้อผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะตัวเลขงามๆจาก เซียนนอนนาครับ ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเลยครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น เพิ่นให้มาแล้วครับเป็นสูตรคำนวณครับ ครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ แต่สิเป็นจังไดมาจังไดก็บ่ฮู้จักล่ะครับสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆเอามาตอนมาฝากมาขอนำปู่ตาผาขาวนํครับ ครับ อยู่ไสเนาะบาดนี้ โอ้อยู่หม้องไหนเนาะหมาก็มี ปอลุง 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 เอ้าปอลุง ปอลุง ปอลุงไปไสละบาดนี้ ไสเนาะเจ้าของหน้านี่ คือบ่ได้ยินเนาะ อยู่ไสเนาะบาดนี้ บ่เป็นหยังดอกติ มันเจ็บขา ครับก็ได้ตัวเลขนำเพิ่นแล้วล่ะครับบาดนี้ครับ ขอนำปู่ตาผาขาวนำเด้อครับเด้อครับ สาธุสาธุปู่ตาผาขาวครับงวดนี้ครับของเซียนนอนนาเด้อครับให้โชคโชคมันๆครับตัวเลขของเพิ่นก็จับมาแล้วล่ะ ครับเอามาหลาย เพิ่นเขียนใส่กระดาษเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ค่อยมีแฮงครับเพิ่นอยากนอนเพิ่นว่า เอา ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ ครับนี่เป็นตัวเลขงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับของเซียนนอนนาเพิ่น เอ่อเบิ่งหันก็ได้ไปเอานำเพิ่นแล้วล่ะครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ครับ เป็นงวดวันที่หนึ่งเมษาที่แล้วอะ ครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับก็มีชุดเดียวครับเพิ่นบ่ได้โค้งมาให้เนาะครับเนาะครับ เพิ่นวิ่งลูดไปที่แปดครับล่างเพิ่นให้ไปที่สองเนาะครับเนาะครับ ก็ลูดแปดตัวเดียวครับ งามๆเลยครับ เพิ่นว่าบ่ต้อง เอามากมายเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับแปดตัวเดียวครับบนครับบนเป็นบนเด้อครับเด้อครับบนเป็นบนครับ วิ่งลูดแปดบนเพิ่นให้มาแปดสามแปดสองแปดห้า แปดเจ็ดกลมครับ แปดหนึ่งกลมครับเข้าเต็มๆเนาะครับเนาะแปดหนึ่งครับตัวกลมพร้อมครับ ครับถือว่าสุดยอดครับ สุดยอดปรมาจารย์แหละครับ ครับ ให้แปดมาตัวเดียวครับ ครับ บางเทียบางที่ก็สิ สิบ่เห็นเนาะครับเนาะครับเพราะว่าออก พอดีต้องงวดเพิ่นก็ออกรถครับวันที่หนึ่งครับ งวดวันที่หนึ่งที่แล้วล่ะครับ เรียกออกปุ๊บเพิ่นก็คำนวณครับก็ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้ ออกโดนๆเนาะครับเนาะครับโดนๆมากก็ อาจ เอฟ ซี บางคนก็อาจสิลืมเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับนี่เป็นยืนยันนะครับเด้อ นี่เป็นการยืนยันครับสำหรับเซียนนอนนาครับ งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาครับแต่ว่ามันไปอยู่มันไปอยู่บนครับ ครับเป็นเลขล่างแต่ว่าขึ้นไปทางบนครับ ครับจับไปจับมาเนาะครับเนาะอันนี้บนเพิ่นก็ว่าบนเป็นบนครับกลมให้พร้อมครับ เขาเต็มๆเนาะครับเนาะตัวเจาะเลยครับ คือสีโศกสีหมานอยู่เลขมีทั้งหมดห้าตุก ห้าคู่ครับมีห้าคู่ด้วยกันครับ เลขของเพิ่นครับบนล่าง สำหรับล่างเพิ่นก็ให้สองเนาะครับเนาะจับสองศูนย์สองสอง สองเจ็ด แปดสองสี่สองนะครับ ครับล่างหลุดครับมีศูนย์ตัวเดียวครับสำหรับเลขล่างออกเก้าศูนย์ครับ เลขบนออกสี่แปดหนึ่งครับ ครับอันนี้เป็นชุด ของเซียนนอหน้างวดที่แล้วครับครับสำหรับตัวเลขเพิ่นก็ให้แล้วนะครับ บาทนี้ครับเพิ่นเอามาให้แล้วครับ มาแล้วเด้อบาทนี้ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับงวดวันที่สิบหกนะครับเนาะ เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ ครับ วันที่สิบหกแล้วครับ หลังสงกรานต์เที่ยวสงกรานต์แล้วแล้ว ก็มารุ่นเลขครับ รุ่นเลขไปนำกันนะครับเด้อครับปีใหม่ไทย หกเจ็ดแล้วครับหกเจ็ดเนาะครับเนาะเอา กระดาษก็ได้หลายอยู่ครับ เพิ่นให้รูดไปที่ สำหรับเลขรูดของเพิ่นครับ รูดไปงามๆเลยครับ วิ่งรูด วิ่งรูดบน ขามาแบบเก่าล่ะครับครับบนบนเป็นบนนะครับเด้อล่างเป็นล่าง บนเพิ่นให้ไปที่หาเด้อครับเด้อหาตัวเดียว เลขบ่หลายตัวครับห้าตัวเดียวครับจับคู่ สี่คู่ครับเอาไปสี่คู่เน้นๆเลยครับ ห้าสอง ห้าสอง แล้วก็ ห้าสามครับ ห้าสามห้าสองนะครับ ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ครับห้าสี่ ห้าสี่ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายห้าเก้าครับ เอาหาไปเลยครับ ครับจับยังไงเลยเพิ่นว่าสี่ตัวนี่แหละครับ มาแท้ครับ มาเน้นๆครับมาเน้นๆล่างครับที่นี่ล่างล่าง ล่างเพื่อกระหายมาสี่คู่คือกันครับอย่างละสี่เนาะครับเนาะอย่างละสี่ ล่างเพื่อนให้ไปที่สามตัวเดียวครับ สามตัวเดียวครับ จับคู่สี่คู่ครับ ศูนย์สาม สามหก สามหกสามแปด สามแปด กับหนึ่งสามแหละครับ หนึ่งสามนะครับเด้อสำหรับตัวสุดท้ายครับเอา เลขสามตัวมาเบิ่งเลขสามตัวนะครับเด้อครับขอมาเบิ่งเลขสามตัว เลขสามตัวเล่ากะให้มากกะ มีอยู่สามคู่สามหางครับสามตัว สาม สามศูนย์ห้า แล้วก็แปดสองห้า แปดสองห้า แปดสองห้า ตัวสุดท้ายครับหนึ่งสี่แปด ครับ เลขสามตัวผลวางงามสุดตัวเลยครับเด้อครับเอาไปจับไปบายเบิ้งครับ ลอตเตอรี่หาเบิ้งครับ หาเบิ้งลอตเตอรี่ครับสนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับวันที่สิบหกนะครับเด้อครับ วิ่งลูด ครับ ผมให้เลยครับวิ่งลูดบนห้าครับ ล่างเพิ่นให้สามครับ จับมาเลยครับหาสามของเพิ่นครับ หาสาม ตัวกลมของเพิ่นหาสามครับ ครับหาสามกลมเดียว ครับ สามแปดครับกลมล่าง ยางละโตครับ เพิ่นว่าเก่งมัดกูโตอยู่นี่ครับ เลขของเพิ่น พิเศษเนี่ยก็แปดสองหาเด้อครับเด้อครับ หนึ่งสี่แปดนี่ก็เป็นตัวร่องครับ หนึ่งสี่แปดครับเป็นตัวร่องงามๆครับ อันนี้ก็ เป็นชุดของเซียนนอนหน้าครับใส่โลโก้เป็นกันครับ เซียนนอนหน้าแหละครับ เซียนนอนหน้าครับ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับเดี๋ยวอีกโดนครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ เบิ่งกันไปยาวๆน้ำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับงวดที่แล้วก็เห็นครับเพิ่นเข้าตกกลมพนครับ กลมเพิ่นก็บ่หลายกลมครับอันนี้เพิ่นกลมมาสองกลมครับถือว่าจ่อคักแล้วครับ ครับ วิ่งลูด บนเพิ่นให้ห้าครับล่างเพิ่นให้สามแล้วครับเนาะอย่างละสี่คู่ครับ อย่างละสี่คู่ครับสามตัว สามตัวมีอยู่สามหางครับ ก็ให้มาห้าสอง ห้าสามกลมครับกลมห้าสามตัวเด่นตัวเด่นของเพิ่นล่ะครับ ห้าสี่ห้าเก้าครับ สำหรับล่างมาสามครับศูนย์สามสามหกสามแปด หนึ่งสามครับงามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมาน ลอตเตอรี่นะครับเด้อหาจับเบิ้งครับลอตเตอรี่ เลขท้ายครับเลขท้ายลอตเตอรี่ครับ เลขหน้าเลขหลังสำหรับสามตัวก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับเอาสนับสนุนรัฐบาลไทยครับ ครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับ ครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับผู้มักครับผู้ขัดกับผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะเพื่อความสนุกสนานครับ เอาไปพิจารณาใส่ครับ หลังสงกรานต์หมดแล้วครับวันที่สิบหกเนาะครับเนาะครับเที่ยวสงกรานต์ม้วนๆแล้วก็มาลุ้นเลขไปน้ำกันครับ ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับเพื่อสิบ่ได้พลาดครับ กันลืมครับกันลืมครับครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งครับสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีครับ ให้มีแต่ความร่ำร่ำรวยๆนะครับเด้อครับพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ